สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องอักษรกลาง อักษรกลางมีอะไรบ้างนะ เราไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลย อักษรกลาง มีพยัญชนะในอักษรกลาง จำนวนเก้าตัว เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูนะคะ พยัญชนะในอักษรกลาง กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอปะตัก บอใบไม้ ปอปลา และออ่าง มีเก้าตัว นักเรียนคงจะจำยากใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีเทคนิคการจำให้นักเรียนได้จำนะคะ อักษรกลางจำง่ายนิดเดียว รูปแรกนะคะ รูปที่สอง และรูปที่สาม ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง ดอชฎาตอปะตัก เอาใหม่นะคะ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง ดอชฎาตอปะตัก คุณครูจะให้นักเรียนลองอ่านดูนะคะ ตัวอย่างคำอักษรกลาง ดำแดง กติกา ดีกา ปฏิบัติ อาการ นักเรียนสามารถหาคำเพิ่มเติมได้จากหนังสือภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน้าที่สิบนะคะ แบบฝึกหัด ให้นักเรียนเอาสมุดขึ้นมานะคะ เขียนโจทย์ ข้อที่หนึ่ง พยัญชนะในอักษรกลาง มีกี่ตัว มีอะไรบ้าง ให้นักเรียนเขียนตอบลงไปนะคะ ข้อที่สอง ให้นักเรียนยกตัวอย่างคำในอักษรกลาง พร้อมวาดภาพหนึ่งภาพ เดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะ ตัวอย่างนะคะ คุณครูจะวาดรูปเด็กนะคะ ดอเด็กอยู่ในอักษรกลางนะคะ หรือนักเรียนจะวาดรูปอื่นก็ได้ เช่นรูปไก่ รูปเป็ดนะคะ เรามาร้องเพลงอักษรกลางกันเถอะ ต่อไปนี้คุณครูจะพาร้องเพลงอักษรกลางนะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
ไก่จิกเด็ก เด็กตายบนปากโอ่งไก่จิกเด็ก เด็กตายบนปากโอ่งตอประตักดอชดาอักษรกลางมีอยู่เก้าตัว ไก่จิกเด็ก เด็กตายบนปากโอ่งไก่จิกเด็ก เด็กตายบนปากโอ่งตอประตักดอชดาอักษรกลางมีอยู่เก้าตัว
เป็นยังไงบ้างคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงอักษรกลางสนุกกันไหมเอ่่ย
ไก่จิกเด็ก เด็กตายบนปากโอ ง
แล้วพบกันใหม่ในวิชาภาษาไทยนะคะไปแล้วค่ะ
ไก่จิกเด็ก เด็กตายบนปากโอ่ง
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา ย
ตอประตักดอชดาอักษรกลางมีอยู่เก้าตัว